ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของ สัญลักษณ์นะครับหรือเอกลักษณ์ที่ลายมือที่เขาเรียกว่า โหราศาสตร์โบราณนะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ที่ลายมือ ซึ่งวันนี้นะครับ จะเป็น keyword ในเรื่องของลายมือคนรวยนะครับ ลายมือคนรวยนะครับก็จะมี2เส้นเนี่ยนะครับลายมือคนรวยก็จะมีลักษณะ นะครับเส้นที่เกิดขึ้นนะครับที่เรียกว่าเส้นอาทิตย์ นะครับแล้วก็ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับที่เรียกว่าเส้นพุธ นะครับสองเส้นนี้นะครับผนวกกันนะครับบวกกันนี่แหละก็เลยเรียกว่ากลายเป็นลายมือคนรวยนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะครับบทหรือตำรับตำรานะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือนะครับเส้นหลักในลายมือของเรานะครับหลักๆก็จะมีอยู่3เส้นหลักเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจมาดูในส่วนของลักษณะของเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตจุดกำเนิดนะครับอันนี้หัวนิ้วโป้งนะครับ กับนิ้วชี้เนี่ยเส้นนี้จะเกิดขึ้นอยู่บริเวณนี้แหละนะครับ อันนี้พยากรณ์ได้หลายอย่างนะครับหลายประการนะครับบางคนเนี่ย จุดของเส้นชีวิตนะครับอาจจะมีเส้นที่แตกลักษณะนี้ แตกเป็นหางปลาหรือหางลูกศรเนี่ยแหละ ก็จะเป็นบุคคลที่ใช้สติปัญญาใช้ความคิดเยอะนะครับหรือถ้าเป็นเส้นชีวิตนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ย นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซ่หรือเป็นเกาะเยอะๆนะครับ ก็จะเกี่ยวกับสุขภาพนั่นแหละที่เราเกิดมาอาจจะสุขภาพร่างกายนะครับไม่ค่อยแข็งแรงครับสามารถที่จะพยากรณ์ได้หลายอย่างนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนี่แหละ เส้นชีวิตที่ผมวาดให้ดูตอนนี้ก็คือเส้นจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าเป็นลักษณะของเส้นชีวิตที่ดีนะครับ ชีวิตนะครับมีความราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรคนะครับแต่ทีนี้ถ้าเส้นที่ไม่ดีเป็นยังไงเส้นที่ไม่ดียกตัวอย่างก็จะมีเส้นตัดขวางแบบนี้นะครับตัดขวาง ก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นตามช่วงชีวิตของเรานะครับถือว่าไม่ดี นะครับ เส้นที่2นะครับที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะเกาะเกิดขึ้นเส้นวิ่งมาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเกาะเนี่ยแหละเป็นเกาะ เกาะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆโรคเลือดนะครับโรคเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละนะครับช่วงท้องทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือไม่ดี3ทีนี้เส้นชีวิตที่วิ่งมาลักษณะนี้แล้วก็ขาด เส้นชีวิตวิ่งมาขาดนะครับ หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงลักษณะให้ตัวเราเนี่ยแหละ ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะครับซึ่งลักษณะ ถ้ามีเส้นค้ำแบบนี้ก็จะถือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับอันนี้ก็คือเส้นค้ำ ในส่วนของเส้นชีวิตอันนี้เส้นชีวิตใช่ไหมครับสมมติว่าขาดตรงช่วงนี้แต่มีเส้นค้ำก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ถือว่าช่วยให้เราในรอดพ้นอันตราย หรือสิ่งต่างๆได้นะครับอันนี้ก็คือเส้นแรกเส้นที่2ทีนี้นะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองนี้ยิ่งยาวนะครับยิ่งดีนะครับก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเส้นสมองนะครับ แต่ว่าเส้นสมองนะครับอย่างน้อยเขาบอกว่า จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ชีวิตถึงจะราบรื่นนะครับ แต่ต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนเส้นชีวิตนี่แหละถึงจะดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับสติปัญญาสมองดี แต่ว่าถ้าเป็นเส้นเป็นเกาะนะครับ หรือเป็นโซ่ก็จะถือว่าสมองเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็พูดตามแนวหลักโหราศาสตร์นะครับ ทีนี้ในส่วนของเส้นที่3นะครับใต้นิ้วก้อยเนี่ยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นนี้นะครับกรณีที่มีลักษณะนะครับ ยาวมาจนถึง นี่แหละเหมือนที่ผมวาดนะครับ นิ้วชี้ของเราเนี่ยถ้ายาวมาลักษณะถึงนิ้วชี้เนี่ยสามารถที่จะชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับของ เส้นนะครับที่เรียกว่าลายมือคนรวยก็จะเป็นเส้น นะครับ เส้นอาทิตย์ที่ตั้งขึ้น แล้วก็เส้นพุธที่ตั้งขึ้นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือลายมือคนรวยนะครับ ทีนี้ในส่วนของลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ2จุดนะครับ เนินอาทิตย์นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียง เกี่ยวกับการงานที่มั่นคง นะครับ เกี่ยวกับเกียรติยศ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับ แล้วก็เส้นที่2ตรงขึ้น อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เกี่ยวกับการงานมั่นคง เกี่ยวกับการเจรจาพาทีนะครับ เป็นเซลล์ยิ่งดีนะครับ ใครมีเส้นที่ชัดเจนใต้นิ้วก้อย แล้วก็ทีนี้มาฟังนะครับ การพยากรณ์เขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ท่านนะครับจะมีความ มั่งคั่งนะครับ มั่นคงแล้วก็ร่ำรวยเรื่องของทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับ2ก็คือ จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ3มีดวงเรื่องของ การเงินที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือรวมกันนะครับ ลายมือคนรวยก็จะมีเส้น ที่เรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีเส้นที่เรียกว่าเส้นพุธนะครับ อันนี้ลองยก ลายมือท่านมาดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีถือว่า ช่วงบั้นปลายของท่านเนี่ยมีความร่ำรวยแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ